สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ใหม่ก็มาแนะนำนะคะ ยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันตัวนี้ดียังไงทำไมพี่ใหม่จะต้องเอามาพูดให้ฟังนะคะ พี่ใหม่ใช้ยาสีฟันมาเยอะมากนะคะ ไม่เคยเจอยาสีฟันตัวไหนนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ สดชื่นแบบนี้ ตัวนี้เป็นสมุนไพรทั้งหมด สิบเจ็ด ชนิดนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของอาปัญหากลิ่นปากนะคะเหมือนเราได้สปาฟันเลยอะค่ะ ก็คือใช้ไปนะคะ จะรู้สึกสดชื่น ลมหายใจก็สดชื่นด้วยนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องเหงือกบวม ลำมะนาดนะคะ หินปูนนะคะ หรือคนที่เป็นเลือดออกตามไรฟัน หรือว่าเหงือกบวมตลอดอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเป็นบ่อยๆนะคะ อันนี้คือปัญหาปากของเรานะคะ ทำให้มีกลิ่นปากนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ช่วยได้นะคะ ตัวนี้ก็มีส่วนผสมนะคะ หลายอย่างนะคะ มีเปปเปอร์มินต์นะคะ มีใบชะพลูนะคะ แล้วก็มีสาร เอ่อ เขาเรียกว่าตัวที่ช่วยระงับกลิ่นปากของเรา แล้วก็แผลในปากด้วยนะคะ อย่างเช่น เอ่อ พวกว่านหางจระเข้นะคะ พวกมังคุดอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของเรื่องปัญหาปากและฟันแล้วนะคะ เอ่อ เรายังสามารถใช้ทาผิวที่โดนน้ำร้อนลวก ไฟไหม้หรือแผลอักเสบนะคะ ทาบางๆได้ แล้วใครที่มีอาการปวดฟันอย่างรุนแรงนะคะตัวนี้สามารถบีบนะคะ เท่ากับข้อมือนึงนะคะ ป้ายไปตรงที่ปวดนะคะ ที่บวมนะคะ จะช่วยได้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นแค่ยาสีฟันเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะช่วยแบบว่าปัญหาทั้งทั้งหมดทั้งมวลในปากของเราเนี่ยได้หมดเลยนะคะ บางคนบอกว่าเราไม่เคยมีปัญหากลิ่นปาก บางคนไม่รู้ตัวนะคะ ว่าเรามีปัญหากลิ่นปาก ถ้าเพราะบางคนเพื่อนๆไม่กล้าบอกนะคะ ยิ้มให้กันทุกวันนะคะ แต่เวลาพูดกันแล้วเพื่อนถอยละถอยหลังสักสองสามก้าวนะต้องให้คิดนะคะ ว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะช่วยได้นะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องของอ่าน้ำลายบูดนะคะ เราจะเห็นว่ายาสีฟันในท้องตลาดนะคะ ตอนนี้มีหลายยี่ห้อนะคะ ที่เวลาแปรงแล้ว แต่ตอนเช้าเราก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ แต่ตัวนี้จะช่วยได้ ตื่นเช้ามาลมหายใจก็สดชื่นนะคะ พี่ใหม่นี่จะบอกว่าเวลาใช้ก็ประหยัดมากๆนะคะ หลอดหนึ่งห้าสิบกรัมนะคะ เราใช้แค่เม็ดถั่วเขียวนะคะ บีบออกมานิดเดียวนะคะ นิดเดียวจริงๆนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเราบีบเยอะปุ๊บเนี่ยปากเราจะชานะคะ มองเห็นไหมคะ นี่นะคะ นิดเดียวจริงๆ นิดเดียวค่ะ ก็ตัวนี้ก็แปรงได้ฟองเยอะด้วยนะคะ ใส่น้ำนิดเดียวนะคะ แตะที่น้ำแล้วก็แปรงฟัน ตัวนี้จะช่วยทำให้กลิ่นปากสะอาดมาก ลมหายใจสะอาดมากนะคะ โอเค ถ้ามีอะไรก็ทักลิงก์ข้างล่างมาได้นะคะ ตัวนี้นอกจากจะใช้ดีแล้ว สร้างรายได้นะคะ สร้างรายได้ยังไง ทักเข้ามาคุยกันค่ะ ใต้ลิงก์เลยนะคะ